สวัสดีจ้าพี่น้อง กับอากาศเย็นๆของเสาร์นี้เมื่อวานลมมื้อนี้หนาวเมื่อวานบ่หนาวมื้อนี้หนาว มาเมืองไอ้ยายเราจะเฮ็ดหมูแดดเดียวกินจ้าเราอั่นซื้อมาเมื่อเช้ารถขายหมูมาก็เลยซื้อมาไม่เฮ็ดหมูแดดเดียวสวัสดีแฟนคลับนะยาย
สวัสดีจ้า
เนื้อหมู ติดมันบ่บ่ติดมันเด้นี่เนาะ หมูเนื้อแดงบ่
หมูเนื้อแดง
หมูเนื้อแดง
มีดคือบ่เข้า ตอนใหญ่ตอนน้อยเนาะ ตอนบ่ซ้ำกันหรอกไก่ ตอนบักใหญ่เด้บัด มันอยู่ อืม ทั้งใหญ่ทั้งน้อยแล้ววะ คนไหน กัน
อาจจะห้องบอกพญายลุงของเขาไปซื้อ รถแล่นไก่ไปเราบ่ทันเลย พาสิห้องบอกเพิ่นเอาเขาไปสีให้ไหมพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งน้อยเลยว่า
เฮ็ดกินแล้วเนาะพี่น้องอยู่บ้านนอกเฮาเนาะ มีหยังก็เฮ็ดเก็บไว้กิน
แนวอื่นก็บ่ถนัดเด้
กินแนวอื่นก็บ่ถนัดคือเพิ่นว่าหั่นล่ะ
แต่ว่าปลามีปลาก็ใช่อยู่ปลามันบ่มีเนาะ
เฮ็ดแบบนี้มันก็ได้กินโดนเด้ได้กินหลายอย่างได้กิน ลาบแหน่ทอดแหน่เนาะพี่น้อง ใครก็เฮากินมากินอย่างเดียวจำเจ เดี๋ยวไปอยู่ต่างแดนต่าง ประเทศ คิดฮอดบ้านก็เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ คิดพ้อเจ้าของไปอยู่โอ๊ย อยากกินหยังก็ บ่ได้กินมันบ่มีหม้องตากบ่รู้วิธีเฮ็ดแต่คิดเบิ่งคลิปคนอื่นเฮ็ดน้ำลายไหลนำเพิ่น
ได้ยาวก็มีบ่ยาวก็มี ไม่น้อยลำตอนก็ได้
เฮ็ดเบิดเลยบ่
อืมตากหมดเลย
ตากใส่กระด้ง
ใส่กระด้งมา ผัดทอดบ่เป็นดอก <laughs> บ่มักผัดทอด โอ้ยหนาวสั่น บ่ายยังก็สิบ่ถึกแล้วล่ะไก่เอ้ย
เพิ่นว่าอันยิบเสียให้หมาหน่อยใส่ ยายจัน เด็กๆเด็กๆเด็กๆเอิ้นเด็กๆกับน้องน้อย
นอนหลับเหรอ
ไอ้น้องน้อยอยู่ไส
ใส่วะ
อยู่ในกล่องหนาวอ่ะอากาศหนาว
โอ้สั่นก็มี บ่สั่นก็มี
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเยอะหนาวแห้งอะ อากาศเย็นขนาดแดดแดดออกก็ได้สวยแล้วกันยังหนาวยังเย็นอยู่ อ้าวแล่เสร็จแล้วบาดที่นี่
ตอนนี้ใหญ่ก็มี
สิเป็นวิธีปรุงเคียงเคียงปรุงกับบัดง่ายๆเด้พี่น้องมีเกลือมีกระเทียมมีผงชูรสซ้ำนี่ก็แซ่บแล้วเด้เคียงปรุง
เอามีดก็แปลกเลย กระเทียมใส่ซ้ำนี่บ่ มันบ่แตกของไก่ โอ้ย
ถ้าก็มีดสับๆเอาตอนน่ะ
ฮะ อืม
ไม่
อืม
ยังอยู่นี่
อืม
หืม
กระเทียมบ่ได้ทุบ
ได้แล้วใส่อะไร
สิหาแนวตำบ่ได้ตำ
เอามือทุบๆมัน
อืมสิได้เอาปลากระเบียมาทุบซะบ่
คุกที่คุกที่คุกเนาะ
โลกิเลอยู่ เอ้า เอามีดเปรี้ยวๆมาให้แน่นะเฒ่า
น่ากินเนาะ
เอามีดเปรี้ยวๆไว้คอยแน่เฒ่า ยำเอา
เป็นหยังเนาะเป็นหยังเนาะ บ่เห็นหมู่ ฮะ หนาวบ่ หนาวบ่น้องน้อย น้องน้อยหนาวติ หมามันหนาว
กระเทียมแล้ว
มันออกลูกหกโต ยายจันเอาเลี้ยงสองโต ให้ยายทูนเอาไปสามโต เอาไปทั้งไห้โตหนึ่ง
ลงแล้ว อืม อืม อยากกระได หลายก็ได้ เข้มเลยแบบนี้ สองยุบ บ่เข้ม
อะไรแบบนี้
นี่แหละ ผมจะลดใส่น้ำ
นี่ยังจะผ่าน
ผงนัวพี่น้องผงนัว มักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง
อ่าพอแล้ว
คนบัดนี้ส่งเข้ากัน
แต่เข้ม
เฮ็ดกินแบบ โบราณโบราณนี่ล่ะจ้ะสูตรโบราณ มีแต่เกลือกับชูรสกับกระเทียมง่ายๆ สูตรโบราณ คนโบราณก็กินจั่งซี้แหล้วเนาะ แต่กี้ยังบ่มีชูรสใส่แต่เกลือ
อืมแม่น
สมัยแต่กี้ ใส่แต่เกลือแล้วก็แล้ว
งามบ่
ถ้าแม่นสูตรใหม่ก็สิมีซอสมีหยังนำเนาะมีน้ำตาล อันนี้เอาแบบสูตรโบราณมันแซ่บมันก็มันแซ่บเดะ บ่ได้มีเครื่องปรุงหลายก็แซ่บแบบ
สูตรผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
งามบ่ แห้งหนาวแห้งแซ่บ
อากาศเย็นเนาะมันก็แตก
มา ส่ำนี้ก็พอแล้วมั้งเนาะ
เข้าแล้วบ่เข้าแล้ว จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อจ้าช่อง พ่อทูล Family Farm จ้าขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ